มันอยู่ด้านหลังพี่
วาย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  ว้า
tele teleport กลับล็อบบี้
โอเค
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมีเพื่อนเรามาด้วยว่ะ
เอ้ยเดี๋ยว ไปเลยวิ่งไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แค่นี้ก็กลัวแล้วเออ โอเคทางไหนนี่
ไปไหน
เฮ้ย
ไม่รู้นี่
เฮ้ย ดูก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ย
ก็ตกใจหมด
เพื่อนเฮ้ยทางนี้ทางตันแน่เลยเพื่อนมันไปมา
สวัสดีเอ้ยทางตันนี่ว่ะจริงด้วย
ตกใจ เพื่อนรอด้วยดิ
เฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยว่ะเพื่อนเราวิ่งไปไหนเนี่ย
มานี่มานี่ด้านหลัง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 
ด้านไหนเอ้ยเหนื่อยมันเหนื่อยได้ด้วยอ่ะ
เพื่อน ผนังและเสากำลังพังทลายอืม เอาคืออะไร
คือยังไง เราต้องวิ่งให้ทันอย่างนี้เหรอเราต้องวิ่ง
วิ่งไปไหนอ่ะ
นั่นดิ
ทางนี้น่าจะตันไปนี่ดีกว่าเอ้ย
เอาทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ยอะไรอ่ะดำๆอ่ะมืด
เฮ้ย แค่ไหนกันเชียวจับไปก่อนเลยน้องพิซิต
เอา <laughs> แล้ว เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ตกใจหมด
เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันคือ object เราหรือเปล่าภารกิจสีเหล่านี้หมายความว่าอะไรไอ้นี่
ใช่ไหมใช่ล่ะ
เฮ้ย ตกใจ
เฮ้ยเหี้ยตกใจนี่เองดิ
เออนั่นดิ
เออ
เฮ้ย
นี่คืออะไร
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบผีเฮ้ยในทางไงลูกศรลูกศรอยู่นี่ลูกศรอยู่นี่ตามมาตามมาเจอลูกศรแล้ว
ไม่ชอบ อ่าน ด้วย บันทึกอะไรอยู่ในนี้คืออะไร
เฮ้ย
ไม่อ่าน ทางตันมันเนี่ยอ๋อไม่ตัน
ไม่ตันไม่ตันไม่ตันเฮ้ย มันบอกว่าคุณเชื่อฉันไหมมันเขียนว่าคุณเชื่อฉันไหมเราเชื่อมันปะ
อะไรเอ่ย
ถ้าเชื่อต้องไปทางนี้เฮ้ยมันให้หาของมาเนี่ยนี่ไงจับต้องมาดูของดิ
ไม่ อ่ะ ค้นค้นหามันอ๋อค้นหาอ๋อกดค้าง
ได้เหรียญอะไรสักอย่างกดหนึ่งอะไรอะน้ำอ๋อคนน้ำคนละขวดกินได้เฮ้ยไอสีแดงคืออะไรอะ
เอ้ย มันต้องกดปุ่มป่ะ
ใช่ไหม เฮ้ยตรงดีกว่านี่ไง
แล้วมันแล้วมันกดไงอ่ะมันต้องหาให้ครบทุกอันป่ะ
ใช่ปะแล้วปรากฏอ๋อสี่เหลี่ยมต้องเป็นสีแดงเข้าใจละ อ่าแล้วแล้วเราต้องไปหาสัญลักษณ์เนี่ยแล้วกดตามสีมันต้องจำไม่ได้ด้วยว่าสีอะไรเมื่อกี้เราไปดูเมื่อกี้
เมื่อกี้เอ่อมันเป็นอันกลมๆอ่ะสีเขียวอ่ะ
ก็กดสีเขียวเลยจับ
กดไงอ่ะกดไม่ได้
กดคลิกไปที่อันนี้เออ
อ๋อนี่ ได้แล้วได้แล้ว
ที่ต้องมันต้องสองคนว่ะ อ่าสีเขียว
แดงโอเค
เมื่อกี้พี่เห็นสองอัน
ตรงไหน
ข้างหน้าเราเมื่อกี้อ่ะ
ข้างหน้าเราตรงไหนวะ
เฮ้ยนี่ไง จับไปกดเลยดาวเป็นสีม่วง
จม เอ้ย
สีชมพูหรือม่วงนี่แหละ
เสียงอะไร
นั่นดี
เสียงอะไรดังแก่เมื่อกี้
มันต้องไปกดสองคนว่ะ
แล้วก็เหลือสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมโอเค
โอเคเมื่อกี้สองอันน่าจะอยู่ข้างหน้าที่เราผ่านมาเมื่อกี้อะแต่พี่จำได้
เอ้ยสีเอ้ยขาวสามเหลี่ยมสีขาว
อะไร โอเคเหลืออันสุดท้ายเหลืออันไหน
อ่าสี่เหลี่ยม
นี่ไง
สี่เหลี่ยม
สีฟ้าไป โอเค
มันก็ไม่ได้ยากนะเนี่ย
เออนั่นเด้
จะตกใจตอนมัน jump scare นั่นแหละ อย่า jump scare ตอนกูเปิดประตูนะ สีฟ้าใช่ เ
เปิดประตู เฮ้ยทำไมพี่ไปไม่ได้อะ
เข้ามา เอา ต้องปรับให้ถูกก่อนเปล่า
เมื่อกี้ถูกแล้วนี่ เอานี่ไงประตูเปิดแล้วน้อง
อู้มืดตึ๊บเลย
เฮ้ย ไม่ไปไอ้น้องความกลัว
ดีมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
อะไร เฮ้ยขาอะไรอ่ะ
ขา
ขาขาอ๋อ
โอ้ย
บันได
ตกใจบันไดโถ
อุ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อมัน warp มัน warp รอด้วยแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมันจะโดนไล่ปะเนี่ยเก็บ stamina ไว้นะน้องมันต้องไล่หลังแน่เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่า warp มานะข้างหน้าน่ะ
ไม่รู้ โอ้ อะไร อุ้ยไม่กล้าเดินอ่ะ
ใครเป่าอะไรสักอย่างเนี่ยได้ยินปะ วิววิกวิววิกอยู่
เพื่อน เพื่อนน่าจะบอก
อืม เอาด้วยนี่ไงห้องแห่งอิสระอ๋อ
ฟรีดอม
ห้องแห่งอิสระไงอย่าตกลงไปนะค่อยๆเดิน
ไม่เดินวิ่ง
อุ้ย เสี่ยวเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าเกือบตก
เฮ้ย
อันนี้คือต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง
ไม่ใช่ quest ใช่ปะ
ขึ้น
งั้นก็ขึ้นเลยไอ้น้อง
แค่ไหนแค่นั้นโอ้
อุ้ยตกใจเพื่อนโอ้โห
ย อันนี้ที่มันเจองูใช่ไหม
เฮ้ยใครเดินอ่ะนั่นอ่ะข้างหน้า
เพื่อน
ไม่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  ข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยมันเดินมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไหนวะ เฮ้ยเฮียตัวเฮียอะไรอ่ะ
ไม่รู้ดิมาทางนี้แล้วอ่ะ
เอออย่ามานะ
อ๋อมันมี pattern ของมันอยู่มันจะอยู่แถวนั้น ต้องอ่านกระดาษกระดาษโน้ตด้วย
อ๋อ คุณมัน
อันนั้นมันคืออะไรสักอย่างที่ตรงมาจากความมืดและเอ่อมันเหมือนกับว่ามันจะอะไรสักอย่าง Do not let อย่าปล่อยให้มันเข้ามาใกล้ๆของคุณได้มันจะทำให้คุณนั้น เจออะไรสักอย่างโอเคอย่าให้มันถึงตัวเรา
เพื่อน เออ
อ๋อ ถ้าเข้าใกล้มันจะนี่ไงแต่มันจะมี pattern ของมันอยู่ไงเราต้องเดินตามไอ้นี่ก่อนเฮ้ยอย่าบอกมึงมาเนี่ย
ถ้าอยู่ ไม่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 
แล้ววงกบมันคืออะไรอ่ะ เราลงไปได้ปะ
ลงไม่ได้
มึงอย่าวิ่งมาทางนี้นะ โอ้ยไม่เห็นจะน่ากลัวเลย ตามเพื่อนไปดีกว่าเพื่อนมันรู้ทางน่ะ ไปแล้ว
วาบเลย
<laughs> แค่นี้เองเออ เฮ้ย
เห็นว่า
จับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> ทางนี้ไงที่เจองูจำได้ปะ
เห็นเป็นในนี้หรือไงว่าหน่วยสวัสดเลย
เออ เฮ้ยเพื่อนมันไม่กลัวเลยมันเดินนำหน้าเลย ไปไหนอะเพื่อน อ้าว
เพื่อนพาไปโดนงูแน่
มันจะมีไหมแบบนี้อะ
ๆไม่รู้
เฮ้ย โอ้โห
เอออะไร โอ้โหมืดตึ๊บ เพื่อนพากูมาไหนเนี่ย
ต้องไปตามตามแสงไฟแน่เลยอะ
แสงไฟอยู่ไหน
ชัวร์ชัวร์ นี่ไง
เฮ้ยอยู่ไหนกันอ๋อ
นี่ไงต้องไปตามหลอดไฟหลอดไฟต้องไปตามเสาไฟมัน นี่ไง แล้วเสาไฟอยู่ข้างหน้า นี่ไง
ไหน
วิ่งมาดิ
ไหนอ่ะ
นี่หลอดไฟเนี่ย นี่มันวิ่งมา
กูพูดไป
เฮ้ย ตกใจ <laughs> อยู่กันหน้าขาว
ตกใจ นี่น้องเองนะ
อยู่ไหนเอ่ย เอ้ย นี่ไง
นี่
ไหนวะ
ที่นู่น ไหน
ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอ เอานี่ไง เฮ้ย มาทางกลับมาปะเนี่ย โอ้ แค่นี้เองเออ
อ๋อนี่ไง
แค่ไหนกันเชียว
ไปอยู่ด้านหน้า
แค่ไหนกัน เฮ้ยอะไรอะ
นะ เฮ้ย
ตกใจหมด
คืออะไรอ่ะสโนอะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะ
ไม่สนไม่อ่านอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่บอก
<laughs>
ไม่ได้อะไรชิปเบนด้วยเอสเค
อะไรวะเนี่ย เราต้องลงไปข้างล่างอีกเหรอ
งู
จะออกมาตอนไหนวะเนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยแล้วเพื่อนเราอีกคนไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเยี่ยม
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ย ตกใจหมด นี่ไงเพื่อนมันรออยู่ข้างหน้าเนี่ย เป็นทางกลับหรือเปล่า ทางที่เรามาเมื่อกี้หรือเปล่า
เออว่ะแล้วมัน ไปทางไหน
มันต้องไปทำ quest ให้ทุกทุกอันหรือเปล่าเมื่อเราเราเพิ่งเข้าไปเมื่อกี้หรือเปล่าอันเนี้ยเราไปข้างหน้านี้ดิ
เอ้ย
อ๋อนี่ไง
ไหน
นี่ไงลูกศรมันบอกอยู่เนี่ย โอ้ย ลงน้ำได้ด้วย
โอ้ my god
ใต้นี้มีอะไร อ๋อ มีอีกด่านหนึ่ง นี่ไงเลเวลสอง เฮ้ย
เอ้ย
ห้องหลังติดตามความแข็งแกร่งของคุณทำให้คุณเหนื่อยล้า
อะไร
อะไรวะเนี่ย
ติดตามความแข็งแกร่งแสดงว่ามันต้องติดหลังแน่
<laughs> ทำเป็นโปรแกรมเอ้ย ทำเป็นโปรแกรมหน้าเลย มันคืออะไรก่อน ใครมัน เอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรปะ ลูกกระตา พี่ว่ามันต้องโผล่มาแถวๆนี้แน่เลยว่ะ เนี่ยตามรอยเนี่ย
ๆเอ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
มีเสียงหัวใจเต้นด้วย มันไล่เราปะเนี่ย
มันอยู่ด้านหลังพี่
ว้าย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  ว้าย
วิ่งวิ่งอ๋อมันจะมาไม่ถึงไฟ
ใช่ เราต้องไป
เอ้ยอยู่ไหน
ไปได้ปะทางนี้
ไม่น่าได้เอ้ยได้นี่หว่า
เออ
แต่เรายันหน้าจะไปเจอด้านหน้า
ตาแก่
ตายใจแล้วก็นี่ไง
<laughs> นิ่งเลยทีนี้ นี่ไงประตูจับ
เปิดได้หรือเปล่าเปิดไม่ได้
แสดงว่ากุญแจมันอยู่ตรงนู้นแน่เลย ตรงที่เราต้องไปเอาอ่ะ ไอ้ที่สีแดงๆอ่ะ พื้นที่แดงๆอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้มีแต่ตากระสือ
มันคือไอ
กระสือตา
มันคือไอกายในเป็น เอ้ย ตกใจหมด <laughs> มันคือไอกายในเบนเทนหรือเปล่า
คือกระสือดังชาติ
เออ
<laughs>
เราต้องจุกหรือเปล่า ไปทางนี้แล้วเราจุกเข้าไป
มันต้องจูน
อ๋อเราต้องอย่าให้ลูกตานี้เห็นหรือเปล่า เนี่ยมันมองมองมาที่เราตลอดเลยมันต้องมีคนไปล่อหรือเปล่า
แล้ว แล้ว มันมาแล้วมานี่ก่อน
ว้าย มันต้องอย่าให้กับลูกลูกตานี้เห็นนู่นไงกุญแจอยู่นู่น
อย่างเดียวแล้วก็
ใส่ตีนหมาเลย เก็บแล้ว
ไป
วิ่ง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  วิ่งจับวิ่งวิ่งวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่งดิ
วิ่งอยู่ วิ่งอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหลัง
ไปแล้วกูเว้ย
ได้มันแล้วเราเราก็ไปกันเลย
<laughs> ให้เพื่อนไปฝ่าฟันเอาเองเด้อ
<laughs> อ้าว
เอ้ย แย่
เฮ้ยนี่ห้องอะไรเนี่ย มีของเยอะแยะเออของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ต้องเก็บของ เอ้ยมันต้องหารหัสแน่
ใช่ปะมันต้องดูก่อน
ๆรหัสในนี้แหละน่าจะมี
เพื่อนช่วยทำงานหน่อยดิเพื่อนหารหัสอะ you know
อันนี้ไง
มีอะไรบ้าง
เก้า
หนึ่งเก้าห้าหก จับเขียนเลยเนาะ
สองหก สี่
อ้าวไม่เหมือนกันเหรอหนึ่งเก้าห้าหกของพี่หนึ่ง
เอ้า
เก้าห้าหก
ไปแล้ววาร์ปแล้ว
เออว่ารหัสไม่เหมือนกันนี่ อุ้ย เฮ้ย
ติดฝาเอ้ย
เฮ้ย อย่าไปกลัว โดดเลย
หลังชิดฝา เอ้ย
เลเวลสาม
คืออะไรเอาวะ
โอ้ยเลเวลสามว่ะ
เลเวลสามแล้วไม่เห็นยากเลยวะ ไม่เห็นมันจะยากตรงไหนอุ้ย
โอ้ย
โอ้ my god
มันให้เราทำอะไรอ่ะ
อันนี้ มันต้องเก็บลูกโป่งแน่ๆอันเนี้ย
เหรอ
อุ้ย ไงลูกโป่งอ่ะเอาไม่ใช่วะคืออะไรเนี่ย
ต้องเดินเดินไปข้างหน้าดูก่อนว่ามันมีอะไรหรือเปล่า
เอ้ยผมอยู่สวนเด็กเล่น
เอา อ๋อนี่
คืออะไร
ไอตัวนี้ต้อง jump scare เราแน่เลยว่ะเนี่ยไอตัวเนี้ย
อ่ะ
ไอกำแพงเนี่ยมันต้องไล่ล่าเราแน่เลยอ่ะ
เอ้ยว้าเหี้ยแม่งมีลูกโป่งเลยกูไปแล้วมันเป็นตัวลูกโป่งอ่ะไปแล้ว
ไหนอะ
มันอยู่ในเนี่ยดูน่ะเห็นลูกโป่งไหมอ่ะ
ไหน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อ๋อซ่อนจากไอ้นั่นไงต้องเราต้องซ่อนมัน
ซ่อนยังไง
Hide in the gap and color are close เราต้องซ่อนจากมันนี่เอง
นี่ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจะมี ทางให้เข้าอยู่อ่ะ วิ่งมาแล้วมันจะมีช่องให้ให้หลบอยู่
นี่ไงนี่ไง
ไหนมันมาอย่าง โอ้ยเหี้ยตกใจ
มันเข้ามาไม่ได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ จ้า
อุ้ย โอ้โห อุ้ยแอบก่อน ไม่อยู่แล้วไปแล้วอ้าว ว้าย อ๋อต้องต้องจับให้ถูกสีด้วยอ่ะนี่ไงต้องกดอันนี้ด้วยให้ถูกสีโทต้องเป็นสีฟ้า
เอาแล้ว อัดโถเอ้ย
นี่ไง เฮ้ย ต้องเป็นให้ถูกสีทุกอันเลยอันนี้เป็นสีเขียว ถูกแล้ว
เออ
อันนี้เป็นสีเหลืองถูกแล้ว อันนี้ต้องเป็นสีเขียวนี่ถูกแล้ว
ผมพูจะพู ว้าย
เฮ้ย และไอ้นู่นกันยืนดูอย่างเดียวเลยไม่ช่วยทำงานเลย ไอ้ชิบหายแล้ว <laughs> โดน โดนเลยไอ้น้อง
เฮ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
อะไร เน่าเลยอ้าว เปิดไม่ได้เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนว่าสีไหนยังไม่ถูก สีในกำแพงสีเขียวก็ถูกแล้วนี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Roblox แมฟ Black Room นะครับผมอยู่ดีๆก็ผมไม่แน่ใจว่ามันเกิดบั๊กอะไรขึ้นสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ